ทับทิม มัลลิกา แชร์โมเมนต์อบอุ่นชวนหลีกภัย พ่ออดีตสามีโทรหาและส่งข้อความให้กำลังใจ จากกรณีสาวทับทิมเพิ่งผ่านการผ่าตัดเนื้องอกในสมองครั้งแรก และก็เตรียมผ่าตัดอีกครั้ง ส่งผลให้การผ่าตัดครั้งที่สองปลอดภัยดีแล้ว และต่อมาเธอก็ได้เปิดเผยเรื่องราวของพ่ออดีตสามี ที่โทรมาให้กำลังใจ ทักแชทและโทรมาถามไถ่อาการป่วย หลังจากที่ทราบข่าวของการผ่าตัดเนื้องอกในสมองถึงสองครั้ง โดยงานนี้สาวทับทิมก็ได้เปิดเผยว่าตนอยากให้โลกได้รู้ว่าคุณพ่อชวนน่ารักมากๆ หนูขออนุญาตแชร์โมเมนต์ดีๆที่อบอุ่นมากๆ ขอบพระคุณที่คอยส่งกำลังใจและความเป็นห่วงมาให้หนูทุกวันตลอดการรักษานะคะ ขอบคุณพี่ปื้มกับคุณแม่ที่ส่งความห่วงใยมาด้วย ได้รับกำลังใจแล้ว และก็จะพยายามออกกำลังกายเบาๆทุกวันให้กลับมาเต็มร้อยอีกครั้ง โดยที่ทางชวนหลีกภัยก็ได้มีการส่งภาพการทำงานของตนเอง และก็ให้กำลังใจสาวทับทิมด้วยว่า ขอให้หนูหายป่วยเร็ววัน ฟื้นคืนสุขภาพได้เหมือนเดิม